มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจเจตรินโพสต์แล้ว หลังจบรายการ เรียกได้ว่าจบไปอีกคู่สำหรับ Ten Fight Ten นะคะ และเรียกได้ว่าเพิ่งจะจับงานสร้างสรรค์รายการโทรทัศน์เป็นครั้งแรกสำหรับเจเจตรินวัฒนศิลป์ ต้นคิดที่ทำหน้าที่โปรโมเตอร์หรือว่าผู้จัดการแข่งขันมวยดารา ก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นสำหรับรายการ Ten Fight Ten ที่ตอนนี้เดินทางมาถึงซีซั่นที่สองแล้วค่ะ ค่ำวันนี้นะคะ วันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสาม เพิ่งจบไปอีกคู่ เป็นคู่สุดฮาที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอชมระหว่างเจมส์กิจเกษม จากทีมดำกับแน็กชาลีทีมขาว ผลปรากฏว่าหนุ่มเจมส์นะคะ รัวหมัดใส่แน็กชนะน็อกไป ในยกที่สอง ทางนี้จากที่ใครติดตามความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ ที่พูดถึงรายการจนเกิดดราม่าระอุถึงกันกันตถาวร ที่พบว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ ติดเล่นมากจนเกินไปไม่ให้ความสนใจโฟกัส และชอบบูลลี่ นอกจากนี้นะคะ โลกออนไลน์ยังมีการพูดถึงเจเจตริน ผู้จัดรายการระบุถึงเจเจตรินผู้จัด หรือโปรโมเตอร์นะคะ พวกเราดูรายการของคุณโดยที่ไม่มีคำว่าการเมืองมากั้นกลาง ไม่มีแม้แต่มองว่าคุณคือคนที่คิดต่าง อยู่คนละข้างกับเรา แต่สิ่งที่เห็นวันนี้มันชัดเจนว่าคุณไม่มีสปิริตในการจัดทำรายการนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ดิฉันขอประณามค่ะ ใบหน้าไม่ค่อยปลื้ม Ten Fight Ten ซีซั่นสอง ล่าสุดนะคะ หนุ่มเจออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม ถึงเวทีมวยดาราค่ำคืนที่ผ่านมา ในแคปชั่น กราบนักชกทั้งสองท่าน มวยมีแพ้มีชนะ มีวันของเรา มีวันของเขา ที่สำคัญที่สุดมีน้ำใจนักกีฬา เจ มีดี เวิร์กพอยต์ ยี่สิบสาม โปรโมเตอร์พาชม Ten Fight Ten งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ใต้โพสต์อย่างกระหน่ำค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ งานนี้เรียกได้ว่ามีดราม่าสนั่นเลยทีเดียวนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายค่ะ คิดต่างได้แต่ไม่แตกแยกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ